ส่งงานครับ Honda Freed นะฮะ คันนี้เดิมสนิทนะครับ มีล้อ 15 นะฮะ ก็ คันนี้เข้ามาจัดโปร 5,000 นะฮะ จูนน้ำมันโซฮอล์95 นะครับ ก็โปร 5,000 มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะฮะ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset ECU Learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมันโซฮอล์95 นะฮะ Freed มีเรื่องเร่งแซงไม่มีกำลังมีแต่เสียงนะครับ คันเร่งลึกนะ เกียร์เปลี่ยนไว แก้ไขให้หมดเลยนะครับ หลังจูนแล้วก็เร่งแซงมั่นใจ ท้ายก็เดินกันยาวๆลึกๆนะครับ ต่อเกียร์ แน่นๆนะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ฮะ AFY Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนนะจ๊ะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียว นะฮะ โอเค สำหรับลูกค้า ที่ถามว่า remap แล้วทำไมผมชอบเชียร์ ให้ทำตั้งวาล์วด้วยนะฮะ มันได้ในส่วนของความสมบูรณ์ แล้วก็ เรื่องการประหยัดนะฮะ remap มันก็ช่วยเรื่องการประหยัดอยู่แล้วนะครับ แต่ตั้งวาล์วด้วยก็ทำให้มันดียิ่งขึ้นเข้าไปใหญ่นะฮะ รถทุกคันยังไงก็ต้องตั้งวาล์วอยู่แล้วนะฮะ ระยะ ก็ประมาณ 50,000 กิโลนะฮะ รถที่จูนกับผม 50,000 กิโลทำเลยนะฮะ โอเค speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ D โหลดจริงทุกอย่างนะครับ ไอ้ยา เอาไป น้ำมันโซฮอล์95 นะฮะ ต่อเกียร์กระชับ มีกำลังมากกว่าเดิมนะฮะ รออีแล้ว ไอ้ยา โอเค คันนี้ไม่ประมาณ เกือบ130,000นะฮะ <coughs> โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Honda Freed นะฮะ ลองดูครับมีอะไรแตกต่างกับรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ พีจูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หรือจะจัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญหลักๆที่ทำ แล้วก็พีจูนหน้าอูอยู่เสรีไทย 73 นะฮะ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะครับ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะครับ ที่คลอง7ผมให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ service อะไรพวกนี้ไม่ทำเลยนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะฮะบวกค่าเดินทาง แล้วก็ติดตามได้ทั้ง 4 ช่องทาง Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok พิมพ์ P จูน Remap Honda นะฮะ แล้วก็ 4 ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะจ๊ะ โอเค ก็ส่งงานฮะ ขอบคุณครับ